ตุลาไม่ได้บวชแล้ว เพราะฉะนั้นเลื่อนไปก่อนยังไม่มีกำหนด
ล่าสุดดราม่าเดือดคนตื่นธรรมจะบวชหรือไม่บวชเดี๋ยวมา พามาฟังกันชัดๆนะครับ เมื่อก่อนต้องยอมรับนะว่าผมก็เคยติดตามนะครับผมเคยติดตามคนตื่นธรรม นะครับเคย ติดตามอยู่แบบนานอยู่พักหนึ่งอะนะ อาจจะไม่ถึงขั้นว่าเป็น FC แบบ อะไรมากมายแต่ว่าก็ตามนะครับผมว่าก็ตอนนั้นนะก็ยอมรับว่าชื่นชมชื่นชอบในแนวหลักการความคิดอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้พูดกันไปตามตรงนะทุกคนอย่าทัวร์ลงจอนนี่นะ แต่พอมาภายหลังติดตามไปนานๆแล้ว ทรงไม่เข้าท่าทรงไม่คือมันมีบางอย่างที่ผมเอ๊ะแล้วกัน นะครับผมก็เลยแบบ ไม่ได้ตามต่อแต่ FC ในช่องจอนนี่ก็อาจจะมี FC คนตื่นธรรมนะครับแต่ ก็ต้องแยกให้ออกแล้วก็ให้เข้าใจนะครับผม เอาเป็นว่าผมยังไม่พูดอะไรเยอะเกี่ยวกับคนตื่นธรรม นะครับ แต่ว่าให้ทุกคนได้มาฟังประเด็นนี้แล้วกันประเด็นเรื่องของการบวชและผมก็จะขออนุญาตวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาวิพากษ์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมานะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้เพราะว่ามันกำลังร้อนระอุในเรื่องในโซเชียล นะเมื่อก่อนผมก็เคยทำข่าวทำอันนี้ของคนตื่นธรรมแหละนะครับช่วงสมัย พระปีนเสา <laughs> นะครับในยุคโน้นนะ ทีนี้ผมก็เห็นอะไรหลายๆอย่างผมก็เลยแบบไม่ได้ตามต่อแต่ว่าผมมองเรื่องการบวชเนี่ยผมว่ามันมีอะไรให้เราเอ๊ะนะครับผมเดี๋ยวไปฟังกันแล้วกัน
อยู่ไปเถอะกูยังอยู่ได้เลยทำไมอะไรมันจะเป็นอะไรกูยังไม่บวชกูก็อยู่ได้ กูไม่เห็นจะเป็นจะตายอะไรกับใครเลย แม้จะมีคนพยายามจะมาค่อนแขวะกูให้กูต้องเร่งบวชตามที่กูลั่นวาจาไว้ไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วกูพูดซะเลย
ไม่คือเราลั่นวาจาไว้กับ FC นะครับผมเราก็ต้องทำตามนั้น นะครับอาจจะมีข้ออ้าง โอเคข้ออ้างมันก็เอาให้ดูดีหน่อยนะครับแต่ว่าคือเราพูดเป็นตุเป็นตะเลยว่าบวชแน่นอนอย่างนั้นอย่างนี้ถึงวันเวลานั้น นัดไว้อะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าปลายปีนี้นี่ใช่ไหมล่ะ นะนี่ยังไม่ถึงวันยังไม่ถึงกำหนดเลยก็จะมาบอกว่าไม่บวชแล้วนะครับหรือเลื่อนออกไปอะไรทำนองนี้มันก็เลยดูแปลกไปนะครับผม คือหมายความว่าตอนนี้สังคมตั้งคำถามว่าสรุปแล้วตั้งใจจะบวชจริงหรือเปล่า นี่คือคำถาม นะ ว่าคนตื่นธรรมนี่ตั้งใจจะบวชจริงหรือเปล่า นะครับ อ่ะมาฟังกันต่อ
เฟังกูนะ สรุปว่าการกล่าวโทษของกูยังไม่จบ จะต้องไปต่อ แล้วดูทรงแล้วเหมือนจะมีคดีมาต่อด้วย ที่เห็นเล่าว่าจะมีคนฟ้องกูต่อจากนี้ สรุปสุดท้ายก็คือว่าเดี๋ยวรอดูหมายถ้าหมายมาเนี่ยยิงยาวแน่นอนแต่ตอนนี้มีแล้วหนึ่งการกล่าวโทษที่ค้างอยู่ตั้งแต่สมัยตอนโน้นเพราะเดี๋ยวจะไปรับทราบการโต้แย้งข้อโต้แย้งเนี่ยที่สน.โชคชัย
แล้วทำไมไม่ไปรับทราบตั้งแต่ตอนโน้นมันค้างมาเป็นปีแล้วเนี่ยทำไมไม่ไปทำ นะทำไมไม่ไป ตามหรือไปดำเนินการอะไรอย่างเงี้ยทำไมปล่อยให้มันเลื้อรังให้มันยืดเยื้อให้มันเสียเวลา นะครับผมไม่รู้หรอกว่าคดีอะไรยังไงกับใครเลยผมไม่ทราบนะ แต่ทำไมไม่ รีบไป รีบไปเคลียร์ให้มันจบหรือว่าไปตามขั้นตอนของกฎหมายให้มันจบนะครับผมถ้าไปมันก็น่าจะจบไปแล้วป่านนี้นะครับผม แต่ทำไมแบบยึกยักหรือลีลาอะไรอย่างเงี้ยมันเพราะอะไร นะครับผม
วันที่ 25 สิ้นเดือนนี้ แล้วก็จะรอแย้งข้อกล่าวหากลับมาอีกประมาณ 3 เดือนซึ่งปีนี้กูไม่ได้บวชแน่นอนถ้ายังยื้อกันอยู่แบบนี้กูไม่ได้บวชปีนี้
ใครยื้อ
ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าเลื่อนบวชจากเดือนตุลาแน่นอน แน่นอนแล้วชัดเจนเลื่อนบวชแน่นอน
กำหนดการจริงๆเดือนตุลาใช่ไหมผมก็จำเป็นเดือนพฤศจิกานะตอนนี้ผมจำมาว่าประมาณเดือนพฤศจิกาอ๋อนี่ตุลาใช่ไหม ทีนี้ไอ้เรื่องบวชนี่ได้ว่าไม่บวชนี่นะ
ตุลาไม่ได้บวชแล้วเพราะฉะนั้นเลื่อนไปก่อนยังไม่มีกำหนดตอนนี้กูกำหนดอะไรไม่ได้เลยเพราะไม่รู้เขาจะฟ้องอะไรมาอีกเพราะล่าสุดเขาบอกจะฟ้องกูที่กูไปออกรายการโหนกระแสว่าไปหมิ่นประมาทเขาด้วยคำโฆษณาในรายการ แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะสั่งฟ้องเดี๋ยวจะฟ้องมาก็รอดูว่าจะฟ้องหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เลื่อนบวชเดือนตุลาไม่ได้เข้าวัดชัวร์แล้ว
จริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหานะครับผมอยากจะบอก FC ของคนตื่นธรรมว่าถ้าตั้งใจจะบวชจริงๆนะครับอย่างนี้ฟังผมนะ กลางๆนะครับผมผึ่งหูกลางๆนะครับถ้าตั้งใจจะบวชจริงๆนะครับเรานะอยู่ในแสงใช่ไหมอยู่ในพื้นที่มีแสงอยู่ในพื้นที่สื่อโซเชียล ถ้าหากว่าคนตื่นธรรมเนี่ยอยู่เมาะแม่แม่สอนธรรมะเป็นปกตินะครับผม เหมือนกับ คนที่เขาสอนธรรมะจริงๆอ่ะนะครับผมที่แบบเขาไม่ถูกฟ้องอ่ะ นะคนที่เขาสอนธรรมะจริงๆจังๆอ่ะทำไมเขาถึงไม่ถูกฟ้อง ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องกลับมามองตัวเองว่าเราตั้งใจจะบวชจริงหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็ปฏิบัติตัวยังไงถึงจะได้บวช เข้าใจไหมครับ ถามว่าไปออกสื่อได้ไหมได้แต่ว่าเราก็ดูว่าสิ่งที่เราพูดนี่นะครับ มันจะเพิ่มศัตรูไหมมันจะมีปัญหาไหมมันจะมีเรื่องการฟ้องร้องอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องคิดนะครับถ้าเราตั้งใจจะบวชนะเราก็ไม่ควรที่จะเอาตัวเนี่ยไปมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะมันเกิดเรื่องเกิดราวหรือเกิดคดีความขึ้นมาเนี่ยนะครับแค่นั้นเองนะครับผม นะฮะ คนเขาตั้งใจจะบวชนะเขาจะเก็บตัวถูกไหมครับคนที่จะบวชเห็นไหม ก่อน3 เดือนเนี่ยจะบวชเนี่ยนะครับผมเขาจะเก็บตัวเลยเขาจะไม่ให้มีเรื่องมีราวไม่เดินทางไม่ทำอะไร ผมอ่ะเคยบวชมา ผมก็เลยรู้นะครับว่ามันมีการเตรียมตัวยังไง นะครับฉะนั้นแล้วถ้าคนตื่นทำตั้งใจจะบวชจริงๆก็ต้องปฏิบัติตัวในลักษณะนี้ นะครับ และจะบวชจริงหรือเปล่า นะครับ คดีนั้นคดีเดียวผมว่ามันไม่ได้หนักหนาสากันนะเอาจริงๆนะถ้าแบบว่า ทำตามขั้นตอนมาตั้งแต่ตอนที่มันเกิดเรื่องอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเกิดตั้งแต่ตอนไหนเป็นปีแล้วมั้งนี่ใช่ไหม เห็นว่าตั้งแต่ตอนโน้นมันโน้นไหนผมก็ไม่รู้นะใครได้ติดตามตลอดก็คงจะรู้อ่ะนะครับแต่ผมคิดว่ามันนานพอสมควรแล้วนะ น่าจะนานมากๆแล้วไม่รู้กี่เดือนเป็นปีหรือยัง นะครับแต่ทำไมแบบยื้อขนาดนั้นอ่ะยื้อทำไม นะแล้วมาบอกว่าเนี่ยเดือนตุลาก็คงไม่ได้บวชแล้วเดือนนั้นเดือนนี้ไม่ได้บวชแล้วไม่มีกำหนดเลื่อนไปยาวๆเดี๋ยวจะมีคนมาฟ้องอีกอ้างมาแบบเนี้ยผมว่ามันก็ไม่ถูกนะมาอ้างนั้นอ้างนี้อะไรอย่างเงี้ย เอา FC ก็ต้องมีสตินะครับผม <laughs> เอาฟังต่อครับ
เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองอาจารย์ถึงจะไปให้ขอคุยก่อนเพราะว่าอาจารย์ต้องรับแขกที่บ้านทุกเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนี่ยขอมาก่อนได้เดี๋ยวอาจารย์จะพิจารณาว่าได้หรือไม่ได้ยังไงขอพิจารณาก่อนแต่เบื้องต้นรับจันทร์ถึงศุกร์ รับจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดบ้านเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์จะรับบรรยายเหมือนเดิมแล้วก็ เงื่อนไขทุกอย่างเหมือนเดิมหมดจันทร์ถึงศุกร์แต่ขอเป็นช่วงเช้า ช่วงเช้าถึงไม่เกินบ่ายสองบ่ายสามอย่างเงี้ยเพื่อที่อาจารย์จะได้กลับมาไลฟ์สดตอนเย็นถึงตอนค่ำเพื่อจะได้ขายของใหม่แล้ว
นี่แหละที่ผมกำลังจะพูดเรื่องขายของเนี่ยเอาไปเอามาเรื่องขายของสำคัญกว่า ทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้คืออาจารย์คือคนตื่นธรรมเนี่ยนะครับเน้นขายของ นะครับเน้นหารายได้เป็นหลักหรือไม่ นะครับผม สอนธรรมะนี่ก็อีกแบบนึง นะครับผม มันมีใครวะ พูดว่าอะไรนะ อ๋อ โอ้ยลืมชื่อซะแล้วเวลาจะพูดนี่ชอบลืมชื่อนะครับผมอ๋อครูบาฉาย ท่านพูดไว้ข้อคิดไว้ดีนะ เรื่องนึงว่าเรื่องการศึกษาธรรมะนี่รักษาใจตัวเองรักษาตัวเองดูตัวเองนะครับผม ไม่ใช่ว่าสอนธรรมะแล้วแบบไปตำหนิคนอื่นไปโทษคนอื่นไปโน่นนี่อะไรคนอื่นหรือไปว่าคนอื่นเลยในทำนองเนี้ย นะฉะนั้นแล้วผมก็อยากให้คนตื่นธรรมนี่ได้ไปฟังครูบาฉายพูดประเด็นนี้สักหน่อยนึง นะครับ ก็จะได้แบบว่าเรามาปรับใช้อะไรอย่างเงี้ยกับตัวเอง นะครับ เอาผม วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์คลิปนี้ออกไปนี่ ทัวร์จะลงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่ผมไม่ได้สนใจ นะครับคือในช่องผมนี่เป็น FC คนตื่นธรรมก็น่าจะเยอะอยู่นะน่าจะมีพอสมควรอยู่ นะครับแต่ผมมองว่า ผมเห็นมันยังไม่มีคนวิเคราะห์เหมือนผมอะนะครับเวลาผมวิเคราะห์เรื่องไหน หลายคนก็ชื่นชมผมนะจอนนี่มันก็วิเคราะห์เข้าท่าไว้มันพูดมันก็ตรงดีพูดถูกอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็เป็นเรื่องของ กระแสสังคมเรื่องของพระพุทธศาสนา นะผมก็เห็นว่าถ้าอยากบวชจริงๆผมก็เลยอยากจะมามันแนะว่าเนี่ยถ้าอยากบวชจริงๆอ่ะต้องปฏิบัติตัวยังไงต้องทำตัวยังไง นะครับก็ได้บวชแล้วนะครับผมมันไม่มีเรื่องมีราวอ่ะนะครับไม่ใช่มาพูดแบบนี้แบบยิ่งพูดก็ยิ่งหมั่นไส้กันอีกแล้วก็ฟ้องกันอีกแล้วก็อะไรกันอีก นะครับผม มีเรื่องไปขายของไปมีเรื่องไปขายของไปอย่างนี้แหละครับ <laughs> มันก็ยังไงอ่ะนะ เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปมันจบให้จอนนี่ด้วยนะครับดันคลิปนี้ขึ้นฟีดเปิดการมองเห็น ให้หลายๆคนได้มาพิจารณาตามแล้วกัน ส่วนใครไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่จอนนี่วิเคราะห์ก็ ให้เหตุผลมานะไม่ใช่มาด่ากันไม่เอานะ มาด่ากันก็ฟ้องกันนะ นะครับไม่เอานะ ครับเราเอาเหตุเอาผลเห็นไหมผมพูดเนี่ยผมก็ไม่เคยไปด่าใครนะ ผมก็ใช้เหตุใช้ผล นะครับ อ่ะโอเคครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ